ต่อไปมาดูกันนะคะว่ามีสถานภาพอะไรบ้างที่นักศึกษาจะต้องมายื่นคำร้องนะคะ ก็จะมีสถานภาพการขอพักการเรียน สถานภาพการขอคืนสถานภาพการเป็นนักศึกษา และ การรักษาสภาพการเป็นนักศึกษานะคะ ต่อไปมาดูกันนะคะว่านักศึกษาสามารถยื่นคำร้องแบบไหนกันได้บ้างนะคะ การยื่นคำร้องขอพักการเรียนนะคะ อันนี้นะคะใช้สำหรับนักศึกษาที่ไม่สามารถศึกษาต่อได้ในภาคการศึกษาถัดไปค่ะ คือมีความจำเป็นนะคะ อย่างเช่นนะคะ นักศึกษาถูกเรียกพล ระดมพล หรือนักศึกษาติดทหารเกณฑ์ค่ะ ไม่สามารถที่จะมาเรียนได้นะคะ หรือนักศึกษาเจ็บป่วยนะคะ ได้รับอุบัติเหตุนะคะ ไม่สามารถที่จะเข้าชั้นเรียนได้นะคะ หรืออาจจะมีเหตุผลอื่นนะคะ ที่คณะเห็นสมควรพิจารณาแล้ว อนุญาตให้นักศึกษาพักการเรียนได้ค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ ไม่อนุญาตให้นักศึกษาปีหนึ่งขอพักการเรียนในภาคการศึกษาแรกที่เข้ารับการศึกษานะคะ สำหรับนักศึกษาภาคปกตินะคะ ให้พักการเรียนได้ไม่เกิน2ภาคการศึกษาติดต่อกันนะคะ ส่วนนักศึกษาภาคกสพช.ก็ให้พักการเรียนได้ไม่เกิน3ภาคการศึกษาติดต่อกันนะคะ และก็การขอพักการเรียนนี้นะคะ จะมีค่าธรรมเนียมจำนวน 1,000 บาทนะคะ ต่อภาคการศึกษาค่ะ วิธียื่นคำร้องขอพักการเรียนนะคะ ให้นักศึกษายื่นคำร้องขอพักการเรียนภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้นะคะ ตามปฏิทินวิชาการของมหาวิทยาลัยนะคะ หากนักศึกษายื่นไม่ทัน จะทำให้นักศึกษาพ้นสถานภาพการเป็นนักศึกษานะคะ และ จากคำร้องขอพักการเรียนก็จะเปลี่ยนเป็นคำร้องขอคืนสถานภาพการเป็นนักศึกษา จะมีค่าธรรมเนียม 1,000 บาท และก็ค่าธรรมเนียมรักษาสภาพอีก 1,000 บาท ต่อภาคการศึกษาค่ะ ค่ะ นี่คือคำร้องขอพักการเรียนนะคะ นักศึกษาสามารถรับได้ที่ไหนบ้างนะคะ นักศึกษาสามารถเข้าเว็บส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน แล้วก็ดาวน์โหลดคำร้องออกมานะคะ หรือไปรับได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะ แล้วเมื่อได้รับแล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเอาคำร้องนั้นไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาแสดงความคิดเห็นนะคะ จากนั้นก็นำคำร้องนั้นนะคะ มายื่นที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง เมื่อถูกต้องแล้ว นักศึกษาก็นำคำร้องไปชำระเงินได้ที่ฝ่ายงานคลัง จากนั้นนักศึกษาก็นำคำร้องนั้นนะคะ กลับมาที่สำนักส่งเสริมอีกค่ะ เพื่อที่สำนักส่งเสริมจะได้นำข้อมูลของนักศึกษาไปบันทึกในระบบว่านักศึกษามีสถานภาพพักการเรียนในเทอมนั้นๆนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคำร้องขอคืนสถานภาพการเป็นนักศึกษาค่ะคำร้องนี้ใช้สำหรับนักศึกษาในกรณีไหนบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ ค่ะ ใช้สำหรับนักศึกษาที่ไม่ชำระค่าลงทะเบียนเรียนนะคะ กรณีนี้นะคะสำคัญมากเลยนะคะ หากนักศึกษาไม่ชำระค่าลงทะเบียนเรียน จะทำให้นักศึกษาถูกปรับพ้นสถานภาพการเป็นนักศึกษานะคะ หากนักศึกษาประสงค์ที่จะศึกษาต่อในภาคการศึกษาถัดไป นักศึกษาจะต้องมายื่นคำร้องขอคืนสถานภาพการเป็นนักศึกษาในเทอมที่นักศึกษาไม่ได้ชำระค่าลงทะเบียนเรียนก่อนนะคะ นักศึกษาถึงจะ ลงทะเบียนเรียนในภาคการศึกษาถัดไปได้นะคะ เข้าใจนะคะ ค่ะ ใช้ในกรณีไหนได้บ้างอีกนะคะ ในกรณีที่นักศึกษายื่นคำร้องขอพักการเรียนไม่ทันนะคะ หรือนักศึกษาที่ยื่นคำร้องขอรักษาสภาพไม่ทันตามกำหนดการปฏิทินวิชาการกำหนดนะคะ ค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะนักศึกษาอีกอันนึง ไม่อนุญาตให้นักศึกษาที่ขาดสถานภาพไปแล้วนะคะ เกิน 2 ปีไปแล้วกลับมาขอคืนสถานภาพการเป็นนักศึกษานะคะ หากนักศึกษาคนไหนที่สนใจ จะเรียนต่อ ให้นักศึกษาสมัครเรียนใหม่นะคะค่ะ สำหรับค่าขอคืนสถานภาพการเป็นนักศึกษานี้นะคะ จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ และก็ค่ารักษาสภาพอีก 1,000 บาทนะคะ วิธียื่นคำร้องขอคืนสถานภาพการเป็นนักศึกษานะคะ ให้นักศึกษายื่นคำร้องตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในปฏิทินวิชาการนะคะ นี่คือคำร้องขอคืนสถานภาพการเป็นนักศึกษาค่ะ หากนักศึกษาต้องการนะคะ ให้นักศึกษาสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนค่ะ หรือติดต่อขอรับได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนค่ะ ให้นักศึกษากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ จากนั้นนักศึกษานำคำร้องไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาแสดงความคิดเห็นก่อนนะคะ จากนั้นนำคำร้องมายื่นที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน ตรวจสอบความถูกต้องก่อนนะคะ เมื่อตรวจสอบแล้วให้นักศึกษานำคำร้องไปชำระเงินได้ที่ฝ่ายงานคลังค่ะ จากนั้นนะคะให้นักศึกษานำคำร้องกลับมาที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนอีกครั้งค่ะ เพื่อให้สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนกรอกข้อมูลนักศึกษาเข้าไปในระบบเป็นสถานภาพขอคืนสถานภาพการเป็นนักศึกษาค่ะ ต่อไปเป็นคำร้องขอรักษาสภาพการเป็นนักศึกษานะคะคำร้องนี้ใช้สำหรับนักศึกษาที่ได้รับผลการเรียนเป็น I ในภาคการศึกษาสุดท้ายนะคะ และนักศึกษาได้เรียนรายวิชาครบทุกรายวิชาแล้วนะคะ อย่างเช่นนักศึกษาปี 4 อย่างเงี้ยค่ะ ภาคการศึกษาสุดท้ายนักศึกษาได้รับผลการเรียนเป็น I อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะต้องยื่นคำร้องขอรักษาสภาพการเป็นนักศึกษาในภาคการศึกษาถัดไปด้วยนะคะ การยื่นคำร้องขอรักษาสภาพนี้จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปวิธียื่นคำร้องขอรักษาสภาพการเป็นนักศึกษานะคะ ให้นักศึกษายื่นคำร้องภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในปฏิทินวิชาการนะคะ แต่ถ้าหากนักศึกษายื่นไม่ทันตามกำหนดการนะคะ จะมีผลอย่างไรนะคะ นักศึกษาจะต้องเปลี่ยนคำร้องจากรักษาสภาพการเป็นนักศึกษา เป็นคำร้องขอคืนสถานภาพการเป็นนักศึกษานะคะ ซึ่งจะมีค่าธรรมเนียม 1,000 บาท และค่าธรรมเนียมรักษาสภาพนักศึกษาอีก 1,000 บาทนะคะ นี่คือคำร้องขอรักษาสภาพการเป็นนักศึกษานะคะ นักศึกษาสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนค่ะ หรือติดต่อขอรับได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะ เมื่อนักศึกษาได้รับแล้ว นักศึกษาก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนค่ะ และก็นำไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาแสดงความคิดเห็นก่อนนะคะ จากนั้นก็นำคำร้องนั้นมายื่นให้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนตรวจสอบความถูกต้องค่ะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้ว นักศึกษาก็นำไปชำระเงินที่ฝ่ายงานคลังนะคะ จากนั้นนักศึกษาก็นำกลับมาที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนอีกค่ะ เพื่อที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนจะคีย์ข้อมูลเข้าไปในระบบว่านักศึกษาอยู่ในสถานภาพรักษาสภาพการเป็นนักศึกษาค่ะ